เลยนะปีใหม่แล้วผมมีอย่างไรนอกจากตัวนี้แหละนะบางคนบอกว่าโฆษก
เขาดาวจ้าเย็นนี้มาเขาดาวด้วยกันนะคะทุกคน
เราถวายที่ดินเราก็ตั้งจิตอธิษฐานแต่เผอิญว่าวันนี้หลวงพ่อให้โชค
เขาดาวจ้าเขาดาว
หลวงพ่อให้โชคนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่รักและเคารพ เอาไปเลยเจ้าหน้าที่ไปทานอาหารเจ้าหน้าที่ไปทานอาหารโอ้ยมาแล้วมาแล้วแต่นั่งที่ก่อนเด้อนั่งก่อนนั่งก่อนเขียนชื่อนามสกุลก่อนเด้อเขียนทั้งสองที่แล้วพี่น้อยเขียนให้ผมนั่นเลยนะ <laughs> แล้วก็เจ้าว่าก็เขียนโฉนดน้ำเดียวผมจะเส้นให้ ก็ขอเชิญเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนโอ้หลวงพี่ทำสงสัยอร่อยมากเลยก๋วยเตี๋ยว <laughs> ถ้าสิไปก็บ่มีผู้ใดบอกไม่เห็นหรอกนะ <laughs> ขอเชิญเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนทุกท่านบางคนมาไหว้หลวงพ่อพระไสยนะได้โชคกลับไปได้โชคจากไหนได้โชคจากการถวายที่ดินนี่แหละนะไปไหว้ได้โชคได้บางคนนี่มีโชคนี่ย่างไม่ใส่ก็มีเนี่ยบางคนผมมีโชคเฮ็ดจังไหนก็บ่มีผมว่า <laughs> ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางมากราบมาไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อพระไสยนะมาน้อมจิตน้อมใจตั้งจิตตั้งใจเดินทางมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านนะบางคนบอกว่าปีใหม่แล้วสิพากันไปใส่น้อว่านะมาวัดโพธิ์ชัยนะบางคนบอกว่ามาวัดโพธิ์ชัยกลับไปบ้าน
ใช่บางสีขาวพี่น้อง งามบ่ค่ะ
นะ มาวัดโพธิ์ชัยกลับไปบ้านแล้วก็มีคำถามต่อไปว่าเจ้าไปวัดโพธิ์ชัยมีอย่างฝากผู้ขาบ่นะบางคนพี่ได้ อาโฉนดที่ดินนี่แล้วผู้ขานะเขียนโฉนดเอาเขียนโฉนดให้ผมได้เลยนะนี่ดินี่โฉนดนะอย่าลืมโฉนดนะเขียนชื่อใส่โฉนดด้วยใส่ตัวนั้นให้ผมด้วยผมจะได้ประกาศ
สีขาวนี่ก็สวยงามนะ
นะ บางคนกลับไปบ้านพี่น้องถามว่าเจ้าไปวัดโพธิ์ชัยเจ้าเงี้ยมาฝากได้เลขตัวไหนถึงได้มีคำถามต่อไปเลย <laughs> ครับ พร้อมครอบครัวกันนะครับตรงนี้เขียนโฉนดด้วยเขียนแผ่นนั้นด้วยผมด้วยนะ บางคนก็สงสัยไปวัดโพธิ์ชัยเจ้าได้อย่างนี้ล่ะไปไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณน่ะ ไปไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณเจ้าได้อย่างนี้นะครับบางคนก็ถามมาอย่างสิไปไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณได้อะไรบ้าง นะบางคนนี่เพราะว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณนี่เทพเจ้าแห่งความโชคลาภนะเทพเจ้าแห่งความเบาแห่งความโชคร้าย นะบางคนว่า โชคลาภกับโชคร้ายมันต่างกันนะโชคร้ายคืออะไรที่มันบ่ดีมันหายไปแต่โชคลาภอะไรดีๆให้หลั่งไหลมานะครับคุณพ่อคุณแม่นะพอดีบอกว่ามาถวายที่ดินนี่แล้ว เขาก็มาถวายที่ดินนี่แล้วถวายที่ดินนี่ไม่ใช่ตัวเลขเนี่ยบางคนก็ตัวเลขนะบางคนก็ตัวเลขไม่เหมือนกันแต่คุณพ่อคุณแม่ที่รักและเคารพก็ขออนุโมทนากับคุณชวีวันจอมศรีจากจังหวัดหนองคายลูกหลานหลวงพ่อพระไสยสิมาถวายที่ดินก้อนที่เลขออกตลอดเนี่ยเพราะว่าอย่างคนมาเอาเลขนะ
เอา เขียนบอก
แต่ก่อนเนี่ยเพิ่นเสี่ยงไปเซียมซี ใบสิบสี่สิบ ถวายที่ดินตารางวาละ50 บาทเพิ่นก็เลยว่าเอา นะเพื่อว่าได้ ลอตเตอรี่เพิ่นว่า หลังแต่ลอตเตอรี่เขาก็ยังซื้อดอกบางคนถามว่าโอ้ยมือปีนี่จังสิได้เลขตัวใดเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยมาถวายที่ดิน เอาเขียน3 ใบเด้อเขียน3 ใบสแกนก็ได้
ญาติโยมผู้มีพระคุณท่าน
ขออนุโมทนา
ทั้งหลาย ยะถ
ไม่มีแล้วสแกนก็ได้ครับ
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง
ถวายที่ดินสแกนก็ได้ครับ แล้วนะบอก
เปตานังอุปกปปติอิตังปัตถิตังตุมหังขิปปเมวะสมิจจตุ
นะ เดี๋ยว เส้นไหนนะ
สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภววันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขัง
สาธุ